คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงปิดทองหลังพระในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านเหล่าดูตำบลหนองยวงอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนค่ะ เราจะไปดูกลุ่มออมทรัพย์ที่ชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันออม เป้าหมายก็เพื่อช่วยเหลือกันเองนะคะ ของคนในชุมชน จนกระทั่งประสบความสำเร็จในตอนนี้ แล้วก็สามารถที่จะยกฐานะเป็นสถาบันการเงินที่เข้มแข็ง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาทำอย่างไรถึงได้เป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านอื่นๆ เพื่อมาศึกษาดูงานกันค่ะ
นโยบายของ สถาบันการเงินของบ้านเราดู ไม่ได้สร้างขึ้นมาหรือว่าทำขึ้นมาในเชิงพาณิชย์นะได้ก่อตั้งกันขึ้นมาก็เพื่อเกื้อกูลอุดหนุนเฉพาะ ในหมู่บ้านชุมชนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีนั้น ในเชิงพาณิชย์ยังยังยังไม่มีไม่มีประสบการณ์ แต่ใช้เชิงปฏิบัติ เป็นเกณฑ์ เรายึดถือที่ว่า เอาเอาชุมชนเป็นหลัก มีความ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนระบบเครือญาติหรือวงตระกูลนะครับ
การที่จะมาเป็นสมาชิกของของกลุ่มออมทรัพย์หรือว่าของสถาบันการเงินของเราเนี่ยต้องเป็น คนที่นี่มี สำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นบ้านนี้ แล้ว เราจะให้สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกหลานลูกหลานที่ย้ายไปอยู่ที่อื่น พ่อแม่ยังอยู่ที่นี่อยู่ มีคนรับผิดชอบอันนั้นเราจะรับเป็นสมาชิกนะครับ แล้วสมาชิกเราจะรับตั้งแต่ แรกเกิดมีแม่มีพ่อมาสมัครเป็นสมาชิกให้นะครับมามาออมให้นะครับเพื่อ ส่งเสริมและ ให้ สมาชิกหรือให้เด็กเนี่ยเกิดรู้สึกว่าให้รักการออมตั้งแต่เด็กนะครับการออมตั้งแต่เด็กเลยเงินฝากเงินเงินออมของเราจะมันจะมีสองลักษณะครับคือหนึ่ง เงินออมสัจจะ อันนี้เราจะออมทุกวันที่ยี่สิบเก้าคือเป็นวันเกิดเป็นวันเกิดของกลุ่มเรา วันที่ยี่สิบเก้ากับวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งคือเป็นวันเสนอกู้นะครับแต่เราจะถือว่า เงินออมตกค้างก็ไม่ได้ค่าใครใครวันที่ยี่สิบเก้ายังไม่ทันออมมาออมวันที่หนึ่งนี้ก็ได้นะครับก็เราทำกิจกรรมก็คือเรา จะรับฝากเงินพิเศษทุกวันศุกร์ของสัปดาห์นะครับเดือนหนึ่งหนึ่งก็ สี่ครั้งครับการรับฝากสิ้นปีเราก็จะมีประชุมสามัญ ประจำปีทุกปี การประชุมสามัญทุกปีนี้เราก็จะปันผลให้กับสมาชิกที่มาฝากเงินออมแจกทุนให้แก่สมาชิกด้วย กับสมาชิกที่เป็นเด็กเราก็จะให้ทุนการศึกษาแก่เด็ก แล้วจะให้ทุนผู้ด้อยโอกาส ปีหนึ่งก็ สิบกว่าทุนเหตุที่ ที่ประสบความสำเร็จในการทำงานนี้ก็คือ เขาจะหนึ่งก็เป็นความซื่อสัตย์นะครับ ซื่อสัตย์ของคณะกรรมการและของสมาชิกด้วยนะครับสองก็เสียสละนะสองคือ ต้องเสียสละมาทำงานด้วยใจ แล้วก็ข้อที่สามก็คือรับผิดชอบ รับผิดชอบงานที่ กรรมการคนไหนทำงาน ในในด้านใดก็ให้รับผิดชอบรับผิดชอบข้อที่สี่ก็คือเห็นอกเห็นใจกันนะครับ ระหว่าง สมาชิกกับกรรมการเนี่ยต้องเห็นอกเห็นใจกัน ครับ ว่าโอ้คน ต้องการจริง มันจนจริงเลยเราก็ต้องช่วยเราเห็นอกเห็นใจเขา และอีกข้อหนึ่งก็ไว้วางใจกันครับ ไว้วางใจ ซึ่งกันและกันนะครับ คือกรรมการก็ต้องไว้ใจ สมาชิกสมาชิกก็ต้องไว้ใจคณะกรรมการก็อยากจะเชิญชวน ให้ทุกท่านนะครับหรือว่าทุกกลุ่มที่คิดคิดจะตั้งกลุ่มขึ้นมาก็ ก็ควรที่จะคิดว่าเรารวมกลุ่ม รวมกลุ่มสัจจะสะสม เพื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งครับอดออมพร้อมใจร่วมแรง พบแสงธรรมะชนะจนครับข้อนี้ขอฝากนะครับ นี่อะไรและอีกข้อหนึ่งก็ขอฝากก่อน ฮะ เศรษฐกิจพอเพียงคือเสียงตรัส คำดำรัสในหลวงรับสั่งฟังกันไหม จงรวมกลุ่มเก็บเงินออมพร้อมเพรียงไปลูกหลานไทยจะอยู่สุขทุกครัวเรือนนะครับ
คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ชัดเจนนะคะว่าสุดท้ายแล้วปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามารถช่วยคนในชุมชนนะคะอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดหนี้ได้อย่างแท้จริงสัปดาห์หน้าค่ะปิดทองหลังพระจะนำท่านผู้ชมไปที่ไหนเดี๋ยวมาติดตามดูกันอย่าพลาดนะคะ